อ่ะสวัสดีครับมาอยู่กับ Mobile Legends นะครับ ก็ได้ฮีโร่ตัวใหม่มาจริงๆได้มา 2 ตัวแล้วแหละ ได้ ไมโนทอร์นะครับไมโนทอร์ กับตัวอะไรวะ ตัวเนี้ยอะไรอูกาดเนี่ยอูกาดนะครับได้มา ก็ อูกาดโหดนะ ที่มันมี skill ดูดเลือดตีแรงๆครับ โหต้องสงสัยต้องออกเข้าใหม่ครับ ออกจากระบบ อุ้ย ออกจากระบบ แป๊บหนึ่งครับ ออกเข้าใหม่ดีกว่า มันไม่มีเสียงนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่มีเสียง ก็ แรงตก <laughs> สองเมื่อวานนี้แบบแพ้แบบโหถ้ากดเข้ามาดูสกอร์นะแบบแพ้แบบโคตรอำมหิตอะ แม่งแพ้รัวๆรัวๆรัวๆจนแบบ ต้องหยุดเล่นอะจนเหลือเนี่ย elite หนึ่งอะอย่างเซ็งอะ อุ้ยคอมดับ ลองเล่นตัวนี้ก่อนดีกว่าครับ เนี่ย อูกาดนะครับอูกาดอูกาด เท่นะผมว่าตัวนี้เป็นนักดาบที่เท่เลย ใส่ดาบถือดาบใหญ่นะครับ เปลี่ยน skill ก่อนครับรอบที่แล้วใช้ stun ผมว่าไม่ work อะ ผมว่าวิ่งดีกว่าครับ มีแต่ตัวบู๊ทั้งนั้นเลยไม่มีตัวแท้งเลยเว้ย เอาอูกาดก่อนก็ได้ครับลองเล่นดูก่อนนะครับเพราะว่า ยังไม่ชินครับจริงๆได้มาหลายวันแล้วตัวเนี้ยลองเล่นดูแล้วผมว่า เซเบอร์น่าจะง่ายกว่ามั้งแต่ว่าตัวนี้ได้เปรียบกับพวกเวลาตีตัวแท้งหรืออะไรพวกเนี้ยเพราะว่า มันตีดูดเลือดแรงมากอ่ะแรงแรงแรงมากๆนะครับที่เท่าที่สังเกตคือแม่งตีดูดเลือดแบบโหดมากอ่ะ อ่ะ เข้าป่าครับสายนี้ หวดป่าก่อนเลย มาแล้วครับ โอ้มันช่วย skill ตั้งทีนึงไง เมื่อกี้ก็เปิดเสียงแล้วนี่หว่าทำไมไม่มีเสียงนี่วะ นี่ก็เปิดแล้วนะ อ๋อนี่เหรอ โอ้ยกเลิกช่างมันก่อนเดี๋ยว งง โดดสับครับหวดเข้าไป ไม่เป็นไรครับฟังแบบไม่มีเสียงไปแล้วกัน หุยมันปรับใหม่อ่ะมีแบบว่าเด้งเลือดด้วยครับเพราะว่าเห็นอัพแพดอยู่ครับเนี่ยโดนตีก็เลือดลดด้วย เหมือนจะมีหลอดเลือดนะครับ ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สับโดนคีปซะอีก อุ้ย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  เลือดจะหมดโคตรเสี่ยงเลย กดตีป้อมเข้า77มี damage เด้งให้ดูนะครับก่อนหน้านี้จะไม่มีนะครับเกมนี้ โอ้ยยิงอีกทีกูตายเลยนะเนี่ย เพื่อนกลับไปแล้ว อุ้ยตัวปืนมาครับหลบก่อน บวก153นะครับ อุ้ย ได้ดูดเลือดนะครับยังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันนะ แต่ก็ถือว่าเป็นดูดเลือดครับ เนี่ยครับข้อดีของตัวนี้แม่งดูดเลือดโคตรโหดเลยอะ รู้สึกจะปาจาก skill ulti มั้งครับที่ทำให้มันดูดเลือดเพิ่มขึ้น สวยครับ ดอกนี้เหมือนรู้กัน <laughs> มีแอบรอคู่กันด้วยนะ ปกติเขาจะก็ไม่มีใครมารอเป็นเพื่อนอย่างนี้หรอก เพราะว่ามันไม่ได้เล่นด้วยกันนะครับ มันไม่ได้แบบ จะบอกว่าไงดี ไม่ได้รู้จักกันอะ ตีเต่าดีกว่า เหมือนมันมี2จังหวะเบิ้ลเลย เนี่ยดูดิ แต่ขึ้น มี109หรือว่าเราโดนเต่าตีวะ ไม่เป็นไรครับ สับเอาเต่าก่อน รองเท้าครับ ได้รองเท้าละ ได้รองเท้าแล้ว ปั๊ม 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 ผมว่าตัวนี้แม่งฟาร์มโคตรมันอะ ด้วยความที่มันดูดเลือดแล้ว skill ใช้ mana ไม่ได้เยอะนะครับ เน็ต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  เอามาซี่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  มาซี่มาซี่ มันก็แรงอยู่เหมือนกันมาซี่ อุ๊ย กระตุกตายห่าเลย ตัวที่น่าเบื่อที่สุดนะครับแฟนนี่เนี่ย <laughs> แฟนนี่เป็นตัวอะไรที่น่าเบื่อที่สุดเลย คือแฟนนี่ที่น่าเบื่อนี่คือแฟนนี่มันจับยากมากครับเนี่ยเวลามันหนีอ่ะ มันหายไปเลยเห็นปะล่ะมันกระโดด2ทีนี่แฟนนี่ถึงก็หายไปเลย ตามแฟนนี่ไม่ทันนะครับ มาอีกแล้วแฟนนี่ โอ้ย ฟันเนี่ยต้องฟันอย่างเดียวแล้วไม่รู้ต้องแลกแล้วต้องแลกแล้ว ต้องแลกแล้วมองไม่เห็นด้วยว่าใครเป็นใครฟันอย่างเดียวแล้วฟันฟันเข้าไป ฟันเข้าไปฟันเข้าไปฟันเข้าไปไม่แรงหรอกเน้นฟันมั่ว อุช <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าฆ่าใครตายบ้างเอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่ามันมั่ว กระโดดเข้าไปได้ก็สับอย่างเดียวแล้ว โอเคครับ ลองตีนี่ดีกว่า น่าจะตีไหวมั้งกับตัวเนี้ย เนี่ย พอมันโดน skill เนี้ยครับ ดูเลือดเราเด็เห็นปะ พอเรากด ulti ใส่ อะไรวะ หลอดอะ อุ๊ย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  ไอ้พวกนี้นี่ โอ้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  โอ้ จะตีหลอด ไอ้พวกนี้นี่ โอ้ มานี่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 หวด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  หวด หวดหวดหวด หวดหวดหวด เพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วย เพื่อนมาช่วยนี่อยากจะบวก อยากตีหลอดนะครับไม่ได้ตีสักที ตีอยู่ก็โดน ใส่ skill แล้ว รู้สึกว่าใส่ skill เนี้ยเพื่อนเราจะได้ด้วยมั้งผมไม่แน่ใจนะว่าทีมจะได้กับเราหรือเปล่า อุ๊ยลืม เต่านี่หว่าเต่ามาอีกแล้วมาเต่ากันครับ ตัวนี้ฟาร์มเงินไวมากอะที่ผมดูนะ เพราะว่า พอออกดูดเลือดปุ๊บแล้วด้วย skill ของมันอะ skill ulti ของมันอะทำให้เลือดแทบไม่ลดเลยครับ แล้วก็เนี่ยเก็บไปได้เรื่อยๆเลยครับ ไม่ทันเลย ปั๊ม อย่างแรงอ่ะขอบอกว่าชอบ skill ดูดเลือดมันมากกว่าแต่แม่งกดแบบ มันชอบขึ้นเป็นไอ คือชอบโดนหยุดก่อนอ่ะ แล้วดู mana เด mana แม่งใช้น้อยมากอ่ะ ตุ้ม มาครับมาครับ มาครับมาครับมาครับ มาครับ มาครับ มาครับมาครับ มาครับ หวดครับฟันนี่ก็หวดครับหวดหวดหวดอุ้ยอุ้ยโดนทวนโดนทวน โดนอะไร เหมือนจะโดนทวนลากกลับมาแล้วก็ จำเหตุการณ์ต่อจากนี้ไม่ได้นะครับ วิ่งก่อนครับวิ่งวิ่งวิ่งครับ แม่งไม่ทันแหละ ตึมตึม เนี่ยตัวนี้ข้อดีของตัวนี้นะครับบู๊กับตัวไหนก็ได้คอยดูจุก หนึ่งหนึ่งแม่งเอาแม่งลงยากมากอะตัวเนี้ย ยิ่งถ้าแบบว่าตีแรงด้วยนะดูดเลือดแบบโหดมากอะ ต้องเน้นตีแรงๆเร็วๆครับเดี๋ยวไปดูเพื่อนกัน อุ้ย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  นี่ให้สองเลยครับให้สองนะครับให้สองนะครับดูดเลือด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 โอ้โห ฆ่าได้ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็เกือบตายแล้วน่ะ นิดนึงครับนิดนึง เกมนี้น่าจะชนะนะครับหลังจากที่เมื่อวาน ยับเยินสถิติหายกระจุยกระจาย เนี่ยเห็นปะแฟนนี่จับไม่ได้ขนาดตัวทวนอ่ะขนาดตัวทวนยังวิ่งไล่แฟนนี่ไม่ทันเลยครับ อุ้ยขี้ดอกละพัน อะไรอะไรทวนอะไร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 อุ้ยอุ้ยโดนปืนยิง โดนลุม แย่จุง แดกยำนะครับสภาพเมื่อกี้ โอเคครับ จบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ดีนะ ตัวนี้ก็ดีในระดับหนึ่งอย่างที่เห็นนะครับ ก็ตีแรงนะครับ แล้วว่าบวกแบบ คือถ้าบวก 1-1 อ่ะ ถ้าเป็นพวกสายดาบหรือสายอะไรอ่ะ ถ้าตัวนี้มีของหรือมีอะไรนะ ได้ MVP ด้วย ก็ เอามาลงยากเหมือนกันนะ เพราะว่าผมเคยเจออย่างเซเบอร์เนี่ย ถ้าเล่นเซเบอร์แล้วไปเจอตัวนี้ ulti เข้าไปถ้ามันไม่ตายนะ คือถ้า ulti เข้าไปแล้วตัวเนี้ยไม่ตายอ่ะ จำชื่อไม่ได้ดูดิ ถ้าตัวอูกาไม่ตายเนี่ยต้นชวนเล่นอย่าง ถ้าตัวอูกาไม่ตายเนี่ย บอกได้เลยว่า โอ้ เอามันไม่ลงอ่ะ คือต้อง ulti แล้วให้มันตายเลยอ่ะ โอเคครับ จบคลิปนี้แค่นี้แล้วกัน ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเล่นต่อ